จะมา สอนวิธีฆ่าเชื้อบ่อนะครับ มีเพื่อนๆหลายท่านถามมาว่าเวลาบ่อปลาสกปรกหรือต้องการจะฆ่าเชื้อในบ่อเนี่ย จะใช้สารเคมีอะไรฆ่าเชื้อ นะครับ ผมก็ขอแนะนำนี่ครับคลอรีนของผมที่ใช้อยู่เนี่ยเป็นคลอรีนผง มันจะ 60% 90% ได้นั้นนะครับแต่ 90% จะแรงกว่า ข้อควรระวังในการใช้คลอรีนผงนะครับเนื่องจากคลอรีนผงนี่จะเป็นเหมือนผงแป้งขาวๆเลย นะครับเพราะฉะนั้นมันฟุ้งกระจายแล้วก็ อย่าสูดดมเพราะว่ามันแสบจมูกเลยนะครับเหมือนกับเราไปเล่นสระว่ายน้ำที่มีคลอรีนแรงๆแต่อันนี้จะแรงกว่าอีก นะครับ แล้วก็หลังจากใส่เนี่ยบางทีอาจจะมีความรู้สึกว่าเวลาไปสระผมแล้วผมจะเหนียวเหนียวเหมือนกับเราเพิ่งขึ้นจากสระว่ายน้ำที่มีคลอรีนนะครับ แต่มันก็ไม่ใช่อันตรายอะไรมากมายนะครับ แล้วตอนนี้ทำไมเราต้องใส่คลอรีน บางทีอันเนี้ยปลาผมมันไม่มีเชื้อโรคเพราะฉะนั้นผมไม่จำเป็นต้องฆ่าเชื้อโรค เพียงแต่ที่ผมใส่นี่เพราะว่าผมต้องการกำจัดตะไคร่น้ำตะไคร่ที่เกาะตามขอบบ่อ นะครับ ที่ขัดออกยาก แต่ตอนนี้มันก็ต้องขึ้นอยู่กับความเข้มข้นของคลอรีนที่ใส่ ถ้าคุณใส่เยอะเกินไป นะครับ ก็จะทำให้สีของบ่อเนี่ยอาจจะจางลงเล็กน้อย นะครับเพราะมันก็มีฤทธิ์กัดพอสมควรนะครับ แล้วก็ถ้าคุณใส่น้อยเกินไป มันก็จะไม่ค่อยได้ผลเท่าไหร่ นะครับ อย่างไรก็ตามเนี่ย ผมจะใส่ประมาณ2ช้อนชา สำหรับบ่อขนาดนี้นะครับแล้วก็จะทิ้งไว้24ชั่วโมง นะครับแล้วข้อจำกัดของมันอีกอย่างคือคลอรีนเมื่อโดนแดดแล้วจะเสื่อมฤทธิ์ไป นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องระวังถ้าจะให้ใส่ให้ดีคือใส่ตอนช่วงเย็นฟ้าเริ่มคล้ำครึ้มแล้ว นะครับ นี่ครับคลอรีนจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ การใส่ก็คือ จะใส่ลงไปในบ่อตรงๆเลยก็ได้นะครับแต่ผมเลือกใส่ ในกระชอนก่อน2ช้อนนะครับ แล้วก็ วนให้ทั่ว เพราะว่าคลอรีนบางที่ผมใส่ในกระชอนก่อนเพราะว่าคลอรีนบางส่วนมันไม่ละลาย มันจะเป็นเม็ดนะครับ แล้วพอไอ้เม็ดพวกนี้ เวลามันไปตกลงไปในบ่อเนี่ย มันตกลงไปณจุดไหนเนี่ย บ่อสีของบ่อณจุดนั้นก็อาจจะเป็นดวง ตามขนาดของเม็ดนะครับเพราะมันจะกัด งั้นผมก็เลยเลือกใส่ ในกระชอนก่อนแล้ววนแล้วก็ ส่วนที่เป็นเม็ดเนี่ย อาจจะเอามือบี้บี้มัน แล้วก็วนต่อให้ละลายให้หมด หรืออาจจะเอาไปทิ้ง นะครับอย่างเงี้ยครับแล้วก็ทิ้งไว้24ชั่วโมงแล้วพรุ่งนี้ก็มาล้างบ่อล้างน้ำให้สะอาดลูบบ่อให้สะอาดนะครับมั่นใจนะครับว่าล้างสะอาดเพราะคลอรีนก็มีผลเสียกับปลาเหมือนกัน แต่ว่าเนื่องจากว่าเป็นสารที่มันเจือปนอยู่ในน้ำประปาอยู่ละ หากมีในปริมาณน้อยเนี่ยมันก็ใช้เวลาในการระเหยออกไปเสื่อมฤทธิ์ออกไปได้ นะครับแต่ว่าถ้าเราล้างให้สะอาดเนี่ยพอเราล้างเสร็จเราเติมน้ำปลา แล้วน้ำไม่มีคลอรีนเราก็สามารถเลี้ยงปลาได้เลยจะไม่มีผลอะไรตกค้าง นะครับเห็นคราบตะไคร่น้ำนะครับที่เกาะอยู่ นะครับ พอเราแช่คลอรีนเสร็จแล้วนะครับเราก็สามารถนำอุปกรณ์ภาชนะเช่นกะละมังกระชอนหัวทรายหัวออกอะไรพวกนี้ครับ ใส่ลงไปแช่พร้อมกันเลยนะครับกระชอนนี่เหลืองๆนี่จะขาว นะครับเพราะว่าคลอรีนผงเนี่ยก็คือส่วนประกอบหนึ่งในน้ำยาซักผ้าขาวนะครับ การเก็บรักษาคลอรีนในกระป๋องที่ยังไม่ได้ใช้นะครับ ไปเก็บอย่าให้โดนแสงแดดนะครับเก็บไว้ในที่มืดแล้วก็ อย่าให้โดนความชื้นเด็ดขาดนะครับเพราะโดนความชื้นแล้วคลอรีนจะจับตัวกันเป็นก้อนแล้วจะทำให้เสื่อมสภาพ เดี๋ยวพาไปดูสภาพบ่อที่ได้แช่เมื่อวานนะครับวันนี้ล้างละ บ่อนี้เมื่อวานตะไคร่ก็เยอะ นะครับ ตะไคร่ถ้าเกิดหนามากนะครับคลอรีนอาจจะไม่สามารถเอาออกได้หมดนะครับเพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องใช้วิธีการขัดช่วยอย่าลืมนะครับหลังจากแช่คลอรีนครบ24ชั่วโมงแล้วเราต้องการล้างน้ำออก ล้างดึงน้ำออกให้หมดนะครับแล้วก่อนแล้วค่อยเปิดน้ำล้างแล้วค่อยลงมือขัด ลงมือล้างทำความสะอาด นะครับล้างให้สะอาดนะครับอย่าให้มีคลอรีนตกค้างอยู่